ก็เปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับ gpx Legend สองห้าศูนย์ Brighton ซึ่งที่มาของคำว่า Brighton นั่นก็คือหาด Brighton หรือว่าเมือง Brighton ประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับ เอาจริงๆมันก็ใกล้เคียงกับที่ผมบอกไว้เหมือนกันนะครับสโมสรฟุตบอล Brighton นะครับอยู่ที่เดียวกันเลยนะ และตำนานวัยรุ่น Brighton ก็ได้สืบสานเข้ามาอยู่ใน gpx สองห้าศูนย์ Brighton คันนี้นั่นเอง และก็ตามที่หลายๆคนคาดคิดเอาไว้นะครับว่ามีการปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเป๊ะเลยนะครับอย่างหลักๆที่เราเห็นได้นะครับ มีการปรับเปลี่ยนสีสันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ gpx สองห้าศูนย์ Brighton จะมากับ สอง เฉดสีใหม่ ซึ่งมันก็คือสี British Green สีเขียวและสี Deep Blue สีน้ำเงินนั่นเอง และสิ่งที่ปรับเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดคือเรื่องของวงล้อนั่นเอง เพราะว่าเจ้า Legend สองห้าศูนย์ Brighton คันนี้มากับล้อซี่ลวดนะครับผมซึ่งมีความต่างกับ Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทู อย่างแน่นอนนะครับเพราะเจ้า Mark ทู เนี่ยจะเป็นล้อแม็กนะ และที่สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งนะครับคือสีของโช้คอัพนั่นเองนะครับซึ่งโช้คหน้าจะเป็น Upside Down เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ แต่ว่ามีการปรับสีสันให้ดูสวยมากขึ้นนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ กับการใส่โช้คกระบอกสีทองมาแบบนี้นะครับ มันให้อารมณ์ที่พรีเมียมมากขึ้นจริงๆ และด้านหลังก็มีการปรับสีสันของโช้คอัพเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของโช้คอัพเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังใช้แบรนด์เดิมจาก วาย เอส เอส นะครับ เป็นรุ่น G Series ซึ่งตัว Mark ทู เนี่ยจะเป็นสปริงสีดำนะครับ แต่เจ้า Brighton คันนี้เนี่ยจะเป็นสีเงินโครเมียม และที่มีการปรับสีสันอีกอย่างหนึ่งคือปั๊มเบรกด้านล่างนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งหน้าและหลังเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนให้เป็นสีทองแบบเดียวกับโช้คด้านหน้าเลยนะครับ และสิ่งสุดท้ายที่สังเกตได้ว่ามันปรับเปลี่ยนสีใหม่นะครับ นั่นก็คือฝาครอบเครื่องยนต์ของตัวรถที่มีการปรับเปลี่ยนสีให้เป็นสีบรอนซ์เงินนะ จากเดิมเนี่ยถ้าเป็นตัว Mark ทู จะเป็นสีดำทั้งหมด อันนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันก็ดูหรูหรามากขึ้นนอกจากสีสันใหม่แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ใส่เข้ามาก็คือโซ่คุณภาพจากแบรนด์ อาร์ เค ขนาด ห้าสองศูนย์ แบบ Neorin นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นของแพงอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มออกมาให้นะครับ เพราะว่าตัวก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้แจ้งนะครับว่าเป็นโซ่ อาร์ เค ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์หลายๆคนก็คาดหวังกันไว้ว่ามันต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะครับ แต่จากที่ไปดูสเปคแล้วนะครับ ก็ยังรู้สึกว่า เอ๊ะมันก็เหมือนเดิมนี่หว่า สองร้อยสามสิบสี่ ซีซี เท่าเดิม แรงบิดเนี่ยก็ สิบห้า นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเท่าเดิม เกียร์ก็ หก สปีดเท่าเดิมเลยนะ ซึ่งทาง gpx เนี่ยแจ้งมาว่าเป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ วาล์วนะครับ แต่ไม่ทราบเลยว่าเป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ วาล์วต่อ หนึ่ง สูบ หรือว่า สี่ วาล์วต่อ สอง สูบนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น สี่ วาล์วต่อ สอง สูบเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเป็น สอง วาล์วต่อ หนึ่ง สูบนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับ สอง วาล์วแบบเดิมๆเลยนะ และโดยส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าเรื่องของวาล์วไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ยังใช้บล็อกเดิมแบบเดิมกับ Mark ทู เลย ซึ่งเจ้า Mark ทู เนี่ยมันจะเป็น สี่ วาล์วต่อ สอง สูบ หรือว่า สอง วาล์วต่อ หนึ่ง สูบ เพียงแต่ว่าเจ้า Mark ทู เนี่ยไม่ได้โฆษณาในเรื่องของ สี่ วาล์วนั่นเอง แต่พอมาในโฉมของ Brighton นะครับ ก็เริ่มมีการโฆษณาเรื่องของ สี่ วาล์ว ดังนั้นมันจึงทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดว่ามันคือ สี่ วาล์วต่อ หนึ่ง สูบ หรือถ้าจะให้เรียกแบบเอาเท่เนี่ยก็คือ แปด วาล์วต่อ สอง สูบนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าถ้ามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของวาล์วจริงๆเนี่ยทาง gpx เนี่ยคงไม่โฆษณาหรอกว่าเป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ วาล์ว ผมคิดว่าเขาคงโฆษณาไปเลยว่าเป็นเครื่องยนต์แบบ แปด วาล์วอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยว้าวมากกว่านั่นเอง สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอสรุปนะครับ จากที่ดูแล้วเนี่ยเรื่องของวาล์วไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ยังใช้บล็อกเดียวกับ Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทู เป๊ะๆเลยนะครับ สิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนในโฉม Brighton เนี่ยก็คือเรื่องของความคลาสสิกที่เพิ่มเข้ามานะครับ มีความเป็นโครเมียมมากขึ้น มีความสว่างมากขึ้นเท่านั้นเอง และสุดท้ายราคาของ gpx Legend สองห้าศูนย์ Brighton คันนี้นะครับ ในช่วงแนะนำเนี่ยจะถูกวางราคาอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งดูจากราคาแล้วเนี่ยก็แพงกว่าโฉม Mark ทู ประมาณเกือบๆ ห้าพัน บาทนะครับ สิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยก็เรื่องของสีสันที่ดูสวยขึ้นนะครับ ดูพรีเมียมขึ้น แล้วก็เรื่องของล้อซี่ลวดนะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะมีราคาแพงกว่าล้อแม็กนะครับ อาจจะมีราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้รู้สึกว่ามันดูคลาสสิกมากขึ้นนั่นแหละ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับ gpx Legend สองห้าศูนย์ Brighton คันนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างชอบกับสีใหม่นะครับ รู้สึกว่าคนที่ไม่ใช่สายแต่งรถเนี่ยก็สามารถขับขี่เดิมๆได้แบบชิลๆนะครับ ดูสวยงามดี แม้ว่าจะติดใจเรื่องของราคาที่แอบสูงมากขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ให้คิดว่าเป็นค่าทำสีแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ตัวผมเองคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ